สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ สิพามาเบิ่งครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดตู้ BV ครับผม BV 15 นิ้วครับผม เฮาสิใส่ดอกอบอ้อมครับผม ธรรมดาครับ 15 นิ้วครับผม มาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยครับ พาเบิ่งอุปกรณ์ครับ ที่เฮาสิเฮ็ดครับผม ตัวเลื่อยตัวหนึ่งครับผม อุปกรณ์เฮาครับ ก็จะมีปืนลมครับผม ปืนลมกาวครับ ปืนลมกาวครับผม อันนี้ผมใส่ไม้อัดครับผม ใส่ไม้อัด 20 มิลครับ ไม้อัด 20 มิล แต่บ่แม่นของตาภูเขาเด้อครับ ของตาไอ้ตัวนี้ครับ CS มั้งครับ แต่ว่าอันนี้ผมตัดออกแล้วครับ ตัดออกแล้ว ใส่นี่แบบเกรด A ครับ บ่มีฮูฟิวเลยครับ 20 มิลหนา ตัดออกแล้วบ่มีฮูฟิว บ่มีหยังเลยครับ ใส่แน่นๆ ครับ เกรด A คือกันครับ ได้สนใจติดต่อก็ติดต่อมาได้ครับผม รับเฮ็ดตู้ครับผม กลางแจ้งครับ ราคารากหญ้าครับผม อยู่ที่จังหวัดระยองครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาสิทำการไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม คันเฮ็ดได้แล้ว